สวัสดีครับ มาพบกันกับหนุ่มน้อยปฏิทินบ้านนาคือเก่าแล้วครับ ครับผมมื้อนี้หนุ่มน้อยพาเข้าป่าพี่น้องหาอยู่หากินครับมื้อนี้หนุ่มน้อยสิไปแหย่มดแดงนะครับแหย่ไข่มดแดงครับ เดี๋ยว ไปถารุ่นถาส้มน้ำหนุ่มน้อยนะครับ ว่ามื้อนี้หนุ่มน้อยสิหมานบ่สิได้บ่หรือว่าจะไปเลาะฟรีเนาะครับ จะได้ไข่ตรงบ่หรือไข่ใหญ่บ่หรือได้แต่ไข่น้อยเนาะครับเนาะโอ้ถึงใหม่เพิ่นก็ต้อมตอมพี่น้อง ไปครับ ไปกันไปถารุ่นถาซุ่มน้ำนุ่มหน่อยครับ ผม ไปกันเลยครับ พี่น้อง หั่งนี่เด้ ต่อไม่แซ่พี่น้อง พูน ไม้ไผ่สังไผ่ลำหนึ่งยังบ่พอตัดไม้ต่ออีกพี่น้อง <laughs> อาหารสั้นสูงเด้พี่น้อง สูงอีหลีแหละนี่พี่น้อง เมืองพี่น้องอยู่เทิงปลายไม้พุ่น
ผมอาหารชั้นสูงดีเนาะ
ครับ อาหารสั้นสูงเด้ครับ ของหายากพี่น้อง พุ่น เพิ่นมีไข่เนาะครับ มีไข่ใหญ่มีไข่ตรง เราก็ต้องหาไม้ต่อเอาเนาะอยากได้ <laughs> ก็ แม่ค่ะแม่แง่อยู่พุ่น
ต้นนั้นบ่เป็น
แม่เป็นคนแย่เนาะครับ
อุ้ย
สูงพี่น้องสูงต้นนี้ห้างหลายพี่น้อง ห้างที่เป็นห่างก็มี ห้างใดที่ยังดีเขาก็แงเอา เดี๋ยวมาใหญ่มดแดงเขาก่อน แม่เพิ่นไต่ออก อ๋อเนี่ย ใหญ่มองก่อนพี่น้องใหญ่มองก่อน มาแกนี่ ครับผม
ขายบ่แพงดอกโลละ300ผู้ใดเอาจ้างมาสิ
อ้ายพี่น้อง นี่
หมดแล้ว
มึงนี่แต่ไข่ตุงพี่น้อง แต่ไข่ตุง
ส่ง
พูนนะมีแต่ไข่ตุงนะครับนี่ เราจะเอาพิงไว้ให้แม่เพิ่นไต่ออก แม่เพิ่นไต่ออกจากไข่ พี่น้อง งามๆเลยพี่น้อง
ใส่ย่างมันบ่ค่ะ ย่างเอ๋นี่บ่
ฮะ
ห่างเบิดอีหยัง แข้งให้แม่นออกน้ำลูก สั่นมันลง เอาแป้งใส่ มึงอย่าเปลืองแป้งเด้อ แป้งกูมีเท่านั้นได้ คันใดบ่เป็นอย่าไปเฮ็ด
บ่ได้ใส่แป้งอีก เขาใส่บ่หลายเด้ โอ้ย
เอาสั้น เอาสั้นให้แม่มันไต่ออกอีกลูก
ไข่ฝอยๆ มันบ่ทันใหญ่ปานใด พู้นน่ะ
เอาสั้นลงมาลงอีกมั้ง ต้นแกนห่างเขา
เบิ่งพี่น้อง อวยสวยเลย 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 เทอีกรอบ เทอีกรอบ
ลุ้นกัน
เห็นบ่พี่น้อง นี่ไข่ขาวๆ เลย แป้งใส่ แป้งใส่ นะ ไข่ขาวๆ เลย อ่ะ
เอาไว้ห่มซะก่อน
เอาพิงไว้ ให้แม่มันไต่ออก เอาพี่น้อง เบิ่ง มึงแม่นไต่ออกพี่น้อง โอ้ย แม่เป้งก็มีเด้อ แม่เป้งก็มี แม่เป้งบ่หลายเนาะ นี่แม่เป้ง แม่เป้งบ่หลาย คร้านเก็บพี่น้อง บ่เอาดอก คร้านเก็บ <laughs> ไป สั่นไว้นี่ละ เบิ่งพี่น้อง เฮามาเบิ่งกะต่าเฮาพี่น้อง นี่ กะต่าเฮา ไข่งามๆ อุ้ยสวย มีแต่ไข่ใหญ่พี่น้อง ไข่น้อยเฮาก็ได้หน่อยหนึ่งพี่น้อง นี่ไข่ใหญ่เฮาครับ ไข่ใหญ่ อุ้ยสวยงามๆ เลยพี่น้อง ครับ ไปท่าลุ้นกันต่อไปครับ สิหมานบ่ ไปครับ ไล่แม่นออก แม่เป้งก็บ่หลาย แต่ไข่ตรง กำลังเป็นนาง กำลังเป็นตัวนางแดงๆ
ไม่ใช่ตาละเว้ย
พุ่นน่ะ
ไม่บ่ถือเอานั่น
ไปครับ มาลุ้นกันต่อห้างนี้พี่น้อง โอ้ยต่อไม่แซ่อีกแล้วพี่น้อง ห้างนี้ก็ได้ต่อไม่แซ่อีกแล้ว ต่อไม่แซ่อีกแล้วพี่น้อง แม่เพิ่นก็กัดดีดี แสบเบิดคันเบิดพี่น้อง
ไม่ได้ตัด
นะครับ
ช่วยจะพาจะไม่จับ
เดี๋ยวมาถ่าย
กินหวานน้ำกันได้เด้อ ประสานให้ลูกหลานได้
มีแต่ไข่ตุงพี่น้อง แม่เพิ่นกำลังไต่ออก
อ๋อ
แม่แดง แม่แดงกำลังไต่ออก เฮ้ยมีลมพัดนะพี่น้อง
ลมพัด แล้วเดี๋ยว
ลมพัด อยู่นี่เพิ่นก็มีไข่อยู่เนาะ ไข่อยู่ไข่ใหญ่ไข่น้อยปนกัน
บ่ใหญ่ดอกต้นแม่มัน
แดดพี่น้องแดดแต่ว่าก็มีลม ลมพัดมาอยู่
ลมพัด ดอก
แดดครับแต่ว่าก็มีลมพัดมาอยู่เนาะ ครับ แดดหลายพี่น้องแดดแดดอยู่กลางทุ่งนา แดดแห้งพี่น้องแดดแดดครับผม แดดแห้งครับแดดครับแดด ร้อนมาก แดด แดดครับแดดนะครับ เบิ่งไกลๆ ครับผม มาท่ารุ่นตอนเอาไปเท มาลุ้นเตรียมเทเตรียมเท
มันอยู่ห่มแม่ยังสิบ่ตายแดด
ไข่ใหญ่บ่
นี่
ไข่ใหญ่ปนกัน ปนกันปนกัน
ใครก็บ่ได้
แป้งใส่ ปนกันปนกันไข่ใหญ่ก็มีแน่
ไป
ทิ้งไว้ แม่นไตออก ไล่แม่นออก ปัดออก
นี่ไข่มัน ไข่กูบ่ได้เลยละเนาะ
ไข่ใหญ่ก็มีอยู่ ไข่มดแดง
ไข่ห้ามอยู่เด้
คุณนะ มีแต่ไข่ตรงเนาะตัวนี้บ่มีแม่นาง
ไข่กำลัง
เฮ็ดอวยสวยไข่กำลังงามพี่น้อง มีแต่ไข่ตรงบ่ทันเป็นแม่นาง หั่งนี้งามหั่งนี้งาม
ไก่กัด โอ้ยใบใหม่ใส่กระตากระไดเนาะลูก
เออ
เอาผ้าขาววางลงเด้อจังเอาไป
ไปกันต่อครับ เพิ่งพี่น้องย่างมาย่างมาหนุ่มน้อยมาพ้อ ต้นอิหยังก็บ่ฮู้พี่น้อง เห็นมันเป็นดอกนะครับหนุ่มน้อยว่ามันงามดี มันเป็นดอกหนุ่มน้อยบ่ฮู้ว่าต้นอิหยังนะครับ อยู่กลางทุ่งนา ครับ เพิ่นเป็นดอกพี่น้อง ครับ ดอกคล้ายๆดอกสังนะครับ แต่ว่า หนุ่มน้อยก็บ่ฮู้ บ่จักว่าเพิ่นคือต้นอิหยังนะครับเนี่ยครับ ลักษณะของดอกเพิ่นครับพี่น้อง แต่ว่าดอกเพิ่นงามอยู่นะครับเพิ่นออกสีขาวๆเหลืองๆเนาะครับเนาะ เต็มต้นเลยครับพี่น้อง ต้นบ่ใหญ่หรอกครับ อยู่กลางทุ่งนา เห็นหนุ่มน้อยก็ แวะเอามาฝากพี่ฝากน้องเฮา ครับ ครับ เดี๋ยวไปกันต่อครับ หนุ่มน้อยสิพาไปเก็บผลไม้ป่าอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวไปถามเบิ่งนำหนุ่มน้อยครับผม ไปกันครับ ครับ หนุ่มน้อยกะมาฮอดแล้วพี่น้อง นี่พาพี่น้องมาเบิ่งผลไม้ป่าอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง ของอีสานเฮาครับผม ผลไม้ นี่กำลังสุกพี่น้อง นี่ใครมีผู้ใดฮู้จักแหน่เนาะครับเนาะ ใครรู้จักบ้างนี่ คือหมากเอียงพี่น้อง พี่น้องว่าหมากเอียงนี่ ครับผม กำลังสุกพี่น้อง บักยางพี่น้อง บักยาง บักยางครับ บักยาง สุกนี่ ต่ำๆ นะครับพี่น้อง เนี่ย นี่พี่น้อง ครับ อยู่บ่สูงนะครับ นี่บ่สูงครับ บ่สูงนี่ครับ เบิ่งครับ บ่สูงนะครับ นี่ อยู่ต่ำๆ หนุ่มน้อยยืนเก็บได้ครับ ตัวนี้บ่สูงครับ นี่ครับ บ่สูงครับ อยู่สูงก็มีเนาะครับ ต่ำๆ พี่น้อง บักยางครับ ลูกนี้คือลูกที่เพิ่นบ่ทันสุกเนาะครับ บ่ทันสุก เพิ่นก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้ครับ นี่ลูกน้อยเพิ่นพี่น้อง นู่นลูกยังเล็กอยู่พี่น้อง ยังน้อยอยู่ครับ เพิ่น ลูกนี้บ่ทันสุกเนาะครับเนาะ เพิ่นก็เป็นพวงกันพี่น้อง บางพวงก็มีสาม มีสาม มีสอง มีหนึ่ง แล้วแต่พี่น้อง มีกันพี่น้อง ครับ พุ้นนะ นี่แหละครับ ผลไม้อีสานเฮาพี่น้อง บักยางพี่น้อง บักยาง พุ้นนะ เป็นพวงอยู่พี่น้อง โอ้ย ต้นซ้อนครับ ต้นซ้อน เพิ่นบ่ทันสุกเนาะครับเนาะ รสชาติเพิ่นก็จะออกเปรี้ยวๆ หวานๆ นะครับ เปรี้ยวอมหวานครับ ออกเปรี้ยวๆ หวานๆ ครับ บักยางครับ บักยาง เพิ่นบ่ทันสุกครับพี่น้อง เดี๋ยวหนุ่มน้อยก็จะเก็บเอาแต่ลูกที่เพิ่นสุกเนาะครับเนาะ ครับ เก็บเอาแต่ลูกที่เพิ่นสุกเนาะครับเนาะ ครับ มาเบิ่ง เป็นหยังคือเอิ้นว่าบักยางพี่น้อง เบิ่ง นี่ครับ สาเหตุที่เอิ้นบักยาง นี่เห็นบ่ เพิ่นจะมีเป็นยางขาวๆ ออกมาพี่น้อง ยางเพิ่นจะเหนียวครับพี่น้อง ครับ นี่คือบักยางครับ รสชาติออกเปรี้ยวๆ หวานๆ นะครับ นี่ครับบักยาง เดี๋ยวหนุ่มน้อยจะแกะให้เบิ่งนะครับ ว่าข้างในเพิ่นเป็นแบบใดครับ นี่ครับผม นี่ ข้างในครับ ข้างในเพิ่นนะครับ ข้างในของบักยางครับพี่น้อง ครับผม ไปเป็นแบบนี้ครับ เนื้อเพิ่นจะสีส้มนะครับเนาะ เนื้อเพิ่นจะสีส้มครับพี่น้อง ข้างในของเพิ่นครับพี่น้อง นี่เลยครับ เดี๋ยวหน่อยจะซิมเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวมาซิมกันครับ มาครับ ส้ม เปรี้ยวอมหวานพี่น้อง เปรี้ยวอมหวานครับ แซ่บอยู่ครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวหนุ่มน้อยจะไปเก็บต่อครับ เอากลับบ้านนำพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวหนุ่มน้อยหาไม้ไปต่อยก่อนพี่น้อง ไปครับ ย่างมาพี่น้อง หนุ่มน้อยมาพ้ออีกละ มาพ้อบักเดื่อพี่น้อง บักเดื่อ บักเดื่อสุก บักเดื่อป่าพี่น้อง เดื่อสุกพี่น้อง เดื่อสุก เดี๋ยวแกะมึงพี่น้อง นี่พี่น้อง บักเดื่อ บักเดื่อ สิต่อยเอาหน่วยดิบมัน ไปกินกับแจ่ว พู้นพี่น้อง พู้น โอ้ย ไม้หลุดพี่น้อง ครับผม ตัวนี้หน่วยสุก
ทั้งนี้ตี้ ทั้งมือจับนี่ตี้ จูบ
ค่ะ
ขั่วยังไงนั่นน่ะ
หลุดแล้ว หลุดแล้ว มาพู้น
นั่นมีแม่มันสุกบ่
มันสุก
ก็ยังบ่สุกปานนี้
มาพวกนี้ พวกนี้
เป็นหยังบ่เทื่อใหญ่ ในโพด
ใหญ่ติ เอาพวกนี้เถอะ รุ่นละ
ละอย่าไปหลายลูก มันบ่ใหญ่ แม่พาไปหามันจะใจ
รุ่นละพี่น้อง มาเก็บ นี่ บักเดื่อ กินกับแจ่ว บักเดื่อ บักเดื่อ กินกับแจ่ว บักเดื่อ เป็นครับ เดินทางกลับบ้านครับ ได้ทั้งบักเดื่อ ทั้งบักยางสุกเนาะครับ ไป เฮาจะเดินทางกลับบ้านกันครับ พู้นครับ แม่ย่างก่อนแล้วพี่น้อง พู้น แม่เพิ่นย่างก่อนแล้วครับ ไปครับ เดินทางกลับบ้านครับพี่น้อง ไปนะครับ ได้แนวมากินแล้วพี่น้อง เอาเบิดคุอย่างพี่น้อง ไข่มดแดงก็เอา พ้อหยังเอาเบิดที่กินได้ครับพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ผ่านมาเห็นต้นสะแบงนะครับ นี่ต้นสะแบงที่หนุ่มน้อยพาไปเบิ่งมื้อวานเนาะครับเนาะ แต่ว่าบ่แม่นต้นที่หนุ่มน้อยพาไปเบิ่งมื้อวานดอกครับ นี่ต้นสะแบง ดอกแดง ดอกแดงๆ หน่วยแดงๆ เนาะครับ เหมือนที่หนุ่มน้อยพาไปเบิ่งมื้อวานนี้พี่น้อง ไปกันครับ กลับบ้านครับพี่น้อง เดินทางกลับบ้านครับผม แดดหลายครับ ฮ้อนแฮงพี่น้อง ฮ้อนแฮง แดดครับแดด ปู้นต้นหนึ่งพี่น้อง แดดหลายพี่น้อง ไป เดินทางกลับบ้านกันครับ ไป เดี๋ยวเฮาสิไปสรุปไข่มดแดง ไปเบิ่งไข่มดแดง ให้แม่ฟัดออกอยู่บ้านเนาะครับเนาะ ไปกันครับ กลับบ้านกัน ครับ หนุ่มน้อยมาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง ไข่มดแดงที่แหย่มาได้มื้อนี้พี่น้อง ไข่น้อยไข่ใหญ่รวมกันเนาะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่เลยครับ พูนๆ พาเขาพี่น้อง เบิ่งๆ ไข่ใหญ่ก็มีแต่ไข่งามๆ พี่น้อง พุ้นนะพี่น้อง พุ้น ของหายากครับ ของหายาก อาหารชั้นสูงพี่น้อง <laughs> ไข่มดแดงพี่น้อง ไข่มดแดง อาหารตามฤดูกาลเนาะครับเนาะ ของแซ่บพี่น้อง ไข่มดแดงเฮ็ดเมนูหยังก็แซ่บพี่น้อง ไข่มดแดงงามๆ พี่น้อง ครับผม หนุ่มน้อยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มน้อยในการทำคลิปต่อไปเนี่ยเด้อครับเด้อ ผู้ใดชื่นชอบมักก็กดไลค์กดแชร์ให้หนุ่มน้อยนำแน่ เจอกันครับคลิปหน้าครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ หนุ่มน้อยขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ